อันนี้ที่เรายังไม่กดเทรดเลยรอข่าวนอนฟาร์มนะคะ เอาตรงๆอ่ะวันเนี้ย หน้า buy อ่ะ ไปให้ถึงตรงนี้ให้ได้ก่อน สามสามหนึ่งแปดอ่ะ หน้า buy แบบแย่มาก มันมีเห็นไหม ลองดูลักษณะของกราฟนะ เสียวมาก เสียวมันจะลงตรงนี้มาเนี่ย ลองดูเนี่ย ให้มัน เดี๋ยว เขียนอะไร
สวัสดีครับคุณตำรวจจะตรวจอะไรไม่ครับ
ลองดู มัน มันเหมือนกันนะ และซึ่ง ถ้าตรงเนี้ย แนวรับมันเอาไม่อยู่อ่ะ มันลงมาตรงนี้ได้เลยทุกคน ช่วง สาม อ่ะ สามสองต้นๆก่อน อ่ะ ตรงนี้ก่อน สามสองต้นๆ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ คนที่เทรดบายระยะยาวแบบเก็บยาวๆ ถือยาวๆ เขาจะมารอเข้าช่วงนี้ค่ะ สามสองต้นๆอ่ะ สามสองศูนย์ศูนย์อ่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย เขาจะมาเก็บกันตรงนี้ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นแผนบายของแอลก็จริง แต่ว่าให้เก็บสั้น ก็ไม่ได้เก็บสั้นขนาดนั้นก็คือ มันอาจจะแบบ ลงมาตรงเนี้ย แล้วเด้งขึ้นมายาวสักพันจุดอย่างเงี้ย เราต้องกันหน้าไม้ตามลงมา ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเด้งถึงพันจุดไหม มันจะเด้งอ่ะ มันเด้งแน่นอน อืม มันเด้งแน่นอน แต่แค่ว่ามันจะเด้งเท่าไหร่ เราไม่รู้ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเข้าบายตรงช่วงเนี้ย กรอบน้ำเงินล่างเนี่ย เราจะต้องกันหน้าไม้ ถ้ากดบายปุ๊บ พอกำไรสักร้อย สองร้อย สามร้อยจุด เริ่มกันหน้าไม้ได้ละ เพราะไม่รู้ว่ามันจะแค่เด้งนิดนึง แล้วก็ลงต่อยาวอีกหรือเปล่า ก็ไม่รู้ อันนี้แอลก็ไม่รู้ล่วงหน้านะ แต่อันเนี้ยก็คือสิ่งที่คาดการณ์แล้วก็วิเคราะห์ไว้ อืม แต่ตรงเนี้ยมันน่าเอามากเลย เพราะว่าเนี่ยดูดิ เห็นปะ แนวเนี้ย มันได้อยู่อ่ะ มันเอาได้อยู่ แต่ถ้าตรงเนี้ยทะลุปุ๊บเขาไปรอนี่ บายสามสองศูนย์ศูนย์เลย ลงมาก่อนแล้วค่อยขึ้น <laughs> ใช่ แอลก็อยากให้ลงนะ นี่อันนี้ก็ถึงโซน sell แล้วนะ แต่ก็แบบ เฮ้ย อยากรอนอนฟาร์มมากลัว เพราะว่าถ้าทะลุตรงนี้ไปก็คือทะลุไปเลย ไม้ sell ก็คือห้ามเลย คัดทิ้งทันทีเหมือนกัน ตรงเนี้ย เพราะมันก็จะขึ้นไปตรงนี้ประมาณกี่จุดเดี๋ยวแอลวัดแป๊บ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ สามพันจุดเลยนะ อืม เพราะฉะนั้นหลุดตรงนี้ถ้า sell อะ sell ไม้ sell นะ ถ้ากราฟมันหลุดตรงนี้ปุ๊บ แล้วเรามีไม้ sell ค้าง เรา cut ทิ้งดีกว่า แล้วรอไป sell ด้านบนดีกว่า อืม sell ตามแนวต้านเนี่ย ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันเจอแนวต้านปุ๊บมันจะเด้ง แต่ให้กดแค่รอบเดียวพอ แล้วก็รอดูมันก่อนว่ามันจะผ่านไปได้ไหม อืม มันยืนเหนือได้ไหม การยืนเหนือได้ก็คือการที่เป็นแท่ง สมมุติว่า อ่ะ ถ้าจะยืนเหนือตรงนี้ให้ได้ สามสามหนึ่งแปด อ่ะ จะต้องเป็นแท่งสีเขียว สามสี่แท่งขึ้นไปอยู่ข้างบน สามสามหนึ่งแปด แต่ถ้าจะให้มันลง ก็คือยืนเหนือไม่ได้อ่ะ มันก็จะเป็นแท่งสีแดงอ่ะ อยู่ใต้ สามสามหนึ่งแปด อ่ะ สามสี่แท่ง ดูใน เอช หนึ่ง นะคะ แต่อันนี้ เอช สี่ นะ L เอาให้ดูเพราะว่าจะได้เห็นชัดๆ เอช สี่ เอช หนึ่ง เนี่ยมันต้องปรับนิดนึง อ่ะ เห็นไหม เรานับไม่ได้เลย เนี่ยเห็นปะ อ่ะแต่อันเนี้ยแท่งเขียวหลายแท่งแล้วนะ แต่ว่ามันก็ถ้าให้วัดอ่ะ มันก็แค่สอง สองแท่ง นับเป็นแท่งเดียวด้วยซ้ำ อ่ะ นับเป็นสองแท่งก็ได้ สองแท่ง ไส้ไม่เกี่ยว เอาแค่เนื้อ ไส้เนี้ย ไส้เส้น เดี๋ยวให้ขยายก่อน ไส้นี้ไม่เกี่ยว นับแค่หนึ่งกับสอง สองแท่งล่าสุดเนี่ย นับแค่สองแท่งล่าสุด รอ รออย่างเดียว ตอนนี้ขอรอ นอนฟาร์มสักหน่อย อีกสี่นาทีเองทุกคน อีกนิดนึงนะ พี่โอปอ เปลี่ยนชื่อด้วยค่ะ ใส่ชื่อให้เหมือนในกลุ่ม วี ไอ พี นะคะ
เธอคือดาวเธอคือเดือนเธอคือแสงส่องประกาย You are my, you are my soul You are
เพลงอะไรเนี่ย แอลอยากฟังเพลงที่แบบ ไม่ใช่พวก
อาจเพราะว่าเธอไม่เคยให้ฉันเป็นคนสำคัญ อาจเพราะ
ฉบับคนข้างรักเวลาเพลงรัก
วิธีเปลี่ยนดูในห้อง วี ไอ พี นะคะ แอลส่งไว้อยู่
ในห้อง วี ไอ พี ค่ะ ก็ไม่ต้องออกจากซูมนะ เข้าเข้าไปดูในไลน์แล้วก็ลองทำตามนะคะ ไม่จำเป็นต้องออกจากซูมแล้วไปเปลี่ยนนะ
ยิ่งฉันฝืนคุยกับเธอยิ่งฉันฝืนไม่มองหน้าเธอ
เปลี่ยนเปลี่ยนณตอนเนี้ยได้เลยดูไปด้วย เปลี่ยนไปด้วยได้ค่ะ
ใจของฉันก็ยิ่งอยากเจอ ยิ่งคิดถึงเธอทุกที
ขออนุญาตถ่ายรูปไว้ก่อน
กลัวยิ้มมาแล้วฉันจะพัง กลัวหัวใจที่มันจริง
อ่ะเดี๋ยวรอพี่โอปอ
หวังกับเธอ
เปลี่ยนแล้วจะ
นี้ ก็เธอนั้นละน่ารักขึ้นทุกที
ถ่ายไว้
พยายามค้นหา
อุ๊ย บอกทำไมเนี่ย เดี๋ยวออกกัน
ใจของฉันยังไม่ไปไหน ยิ่งฉันฝืนจะไม่ใส่ใจ ยิ่งแย่ลงไปทุกที
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว มีกระชากนิดนึง
ไม่ว่าเธอจะไปกับใคร รู้ไหมฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ ก็ได้แต่มองเธอในแง่
เปลี่ยนได้ไหมจ้าพี่ รีบเปลี่ยนหน่อยนะ จะได้เผื่อข่าวมาแล้วพากดจะได้
ยัง
กดทัน
อยากมองเธอในแง่ร้ายให้จิตใจได้หยุดพัก แต่ยิ่งมองเท่าไรมันก็ยิ่งตกหลุมในความไม่เข้าใจสงสัยเพราะเหตุใดประหลาดนัก ยิ่งระวังเท่าไรฉันยิ่งตกหลุมรัก เธอ
ได้ไหมจ้า ได้ไหมจ้า อ่ะ เดี๋ยวแอลดูก่อน เปลี่ยนดูข่าวปฏิทินเศรษฐกิจ อีกหนึ่งนาที อีก
ก็อยากจะพูดให้ฟังสักที
เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่ สาม
เธอนั้นละน่า
สอง หนึ่ง
รักขึ้นทุกที
ปึ๊บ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 
อยากมองเธอในแง่ร้ายให้จิตใจได้หยุดพัก
ว้ายบ้าบ้าทุกคน
มองเท่าไรมันก็ยิ่งตกหลุมใน
ข่าวออกมาแดงเต็มเลย
เข้าใจสงสัยเพราะเหตุใดประหลาดนัก
แดงเต็มเลยอะ
ยิ่งระวังเท่าไรฉันยิ่งตกหลุม
แต่มันจะผ่านตรงนี้ได้ไหมไม่รู้ ถ้าผ่านไม่ได้เราปิด อุ้ยไปแล้วทุกคน ข่าวมันแดงหมดเลย สี่สิบห้าวิยังวะ ไม้ล่ะ ดูดูสเปซมันห่าง ระวังด้วยนะตอนกดอ่ะ ทุกคน ดูดูดูสเปซมันห่าง แอลสามไม้แล้วอะ กระตุกนิดนึงนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นที่คอมแอลหรืออะไร คอมแอลมันนานแล้ว ห้าหกปีละ ขออนุญาตนะคะ พิมพ์แป๊บนึง X X X A U U S D bye ไม่อยากพิมพ์แล้วอ่ะทุกคน แอลขอไม่พิมพ์ได้ไหมอ่ะ ไม่พิมพ์ดีกว่า ขอคืนหน่อยวะ ลุ้น ถ้ามันหลุด มันจะหลุดไหมวะ
เลิศ เลิศเกินไม่ทัน
มันติดเห็นว่ามันติดอยู่ ถ้ามันหลุด ไปต่อ สามไม้เนี่ยไปต่อเลย ใครที่กลัว กันหน้าไม้เลยค่ะ กันหน้าไม้ กันหน้าไม้รอเลย ขอหน่อย เอาขอหน่อยเถอะ ขอเอาคืนที่โดน เจ พี วาย ไปเยอะหน่อย
แอลไวเสียใจอ่ะไวไม่ทันอ่ะ
วายมัวแต่กินหอยอะดิ
อืม ไม่เมื่อกี้ไปล้างจานมาไง
ถ้ามันหลุด สามสามห้าศูนย์ มีให้เห็นไหมคะโค้ช ไป สามสามสี่หนึ่ง ก่อนค่ะ ป๊อกนะจ๊ะพี่ป๊อก โค้ชป๊อกนะทุกคน ป๊อกนะจ๊ะเนี่ย <laughs> สามสามสี่หนึ่ง ก่อน แต่ต้องมันต้องยืนเหนือ สามสามหนึ่งแปด ให้ได้ก่อนตอนเนี้ย
เกลียด อี ยู อ่ะลงไปเอา เอส แอล แล้วพอนอนฟาร์มปุ๊บเด้งขึ้นแบบสุดอ่ะ
ใช่ แม่ง มันชอบเป็นอย่างเงี้ย จะพูดแม่งขออภัยค่ะทุกคน
โมโห
<laughs>
โมโหโมโห โมโหแต่ได้อ่ะไม่ได้กดด้วย
นี่ไงอะกดไปหนึ่งไม้ไป L อะ กดได้ เพราะว่า L มีไม้ล่างอยู่ Y ก็กดเบาเบาหลอดนิดเดียวพอ
ไว้ไม่มี
เออ ระหว่างรอ L พิมพ์ให้ทุกคนดีกว่าวะ เผื่อแบบบางคนอยากรู้ราคาแล้วมองไม่เห็น บาย สามสามศูนย์เก้าจุดหนึ่งห้า
กล้องดียังถ่าย
สามสามหนึ่งสาม
ไม้เลย
เก้าศูนย์ สามสามหนึ่งสองจุดหนึ่งสี่ แอลบอกแล้วนะทุกคน ว่าเตรียมตัว เพราะว่า มัน ไวมากของอย่างนี้ รีบเข้า อ่าเอา ไว้ตรงด้านล่างด้านด้านไหนวะด้าน
ถ้ากดทันนะได้คืนที่ เอส แอล ไปเลยวันนะ กดไม่ทัน
แอล สะใจว่ะ <laughs>
อืมสะใจจริง
กดอีกไหม ไปเลยสามสามสี่หนึ่ง สะใจสุดๆอะแอลอะ พอมัน เอส แอล มาเยอะอะแล้วมันมาได้คืนวันเนี้ย มันสะใจจริงๆ สะใจแท้ ไปสามสามสี่หนึ่งขอร้อง เดี๋ยวขอดูแนวแนวรับแนวต้านสักหน่อยอุ้ยอุ้ยตรงนี้ใกล้ละงั้นเดี๋ยวเราใกล้ปิดนะคะทุกคนมันสี่สิบห้าวิยังวะ คำสั่งจำนวนมาก รอเลย
พี่ก้องบอกกดเพิ่มอีกมายังบัว อ้าว คนทางโน้นมีแต่คนสะใจคนทางนี้เศร้าใจอยู่นะ
อุ้ยมันติดตรงนี้ว่ะทุกคน เดี๋ยวรอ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 ไปอีกนิดนึง
อีกแล้ว
เฮ้ย อย่าลงมาแฮะ อย่ากดบายเพิ่มแล้วนะพอ เพราะมันใกล้มันมันติดแล้วเนี่ย มันติดแนวต้านตรงเนี้ย นิดหน่อย อ่ะไปปิด L ปิดแล้วทุกคนพอพอใจละ ไปจบ <laughs>
อืม
พอ มันติดตรงนี้นิดนึงทุกคน แอลกลัวมันเด้งกลับ แต่ถ้ามันไม่เด้งกลับมันไปทดสอบสามสามสี่หนึ่ง แล้วคราวนี้ เอช หนึ่ง ก็รอดูเลยว่าแท่งที่สองสามสี่ ต่อจากแท่งเนี้ย มันจะยืนสามสามหนึ่งแปดได้ไหม ถ้ายืนได้มันก็น่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้แหละ ถ้าแรงข่าวหมดซะก่อน ถ้าแรงข่าวมันหมดแล้วแล้วยังอยู่ในกรอบเนี้ย เออ มันก็จะวิ่งอยู่ในกรอบนี้แหละ อันนี้ให้ไว้ทุกคน เผื่อใครเทรดนอนรอแล้วหลับไม่ได้ได้ไหมเดี๋ยว
อียูโคตรทำร้าย
มันติดตรงเนี้ยอย่าอย่าอย่ากดนะ พอแล้วทุกคน จบ กำไรเย่
ดีใจกับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะที่กดทัน
ในวันที่ฉันได้พบใครสัก
ทางนี้ทางน้ำชาอยู่เลยอะ
เขาได้มีอิทธิพล
แบบแล้วมันแดงแบบ
ในสาย
แดงอ่ะ
ตา ฉันได้แต่คิดไปว่า
มันเลยพุ่งขนาดนี้
แค่สบสายตาได้แค่นี้ยังไม่พอใจ
เนี่ยมัน คาดการณ์มันร้อยหกใช่ไหม มันน้อยกว่า เยอะมาก ครั้งก่อนสิบสี่เคโอ้
ว้าวพี่ก้องปังมาก
น้อย ไปต่ออีกซะมั้งเนี่ยแล้วว่าขึ้นไปสามสามหนึ่งสี่อ่ะ โอเคค่ะ แค่นี้พอแล้วนะทุกคนเนาะ พอเถอะ กำไรเยอะขนาดนี้ บินไกลจัดใช่ ข่าวมันแดงหมดเลยค่ะ ข่าวส่งผลแบบดีให้กับทองอะแบบที่แอลบอกอะเนี่ย ในแนวทางพันดอลอะอยู่ไหนวะ เนี่ย เอ่อทองในวันนี้หน้าบายลุ้นขึ้นได้ไหม ลุ้นได้ว่ายากก็ดูทั้งวันดิมันไม่ขึ้นเลยเห็นไหม แต่ว่าต้องพึ่งข่าวอย่างเดียวทอง ทองต้องพึ่งข่าวอย่างเดียวเนี่ยแหละที่แอลบอกว่าไม้บายอะ ทองอะต้องพึ่งข่าวเนี่ยพอข่าวมันดีมันพุ่งแรงเลยแต่วันเนี้ยทั้งวันเห็นไหมมันไม่ขึ้นเลยมันขึ้นไม่ได้สักทีนะขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงเนี่ยดูจาก อ่ะ เห็นไหม มันลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างเดียวเลย ทองไม้บายวันนี้อย่างที่แอลบอกตามแนวทางเลยทุกคนถ้าใครอยู่ห้องพันดอนแล้วแบบ อ่านและเข้าใจและลองทำได้อะเออลองได้ลองทำตามดูได้อย่างเงี้ยมันก็จะได้ต้องอ่านและเข้าใจด้วยนะ เพราะว่าแอลจะสรุปแบบ หลายๆปัจจัยหลายๆอย่างอะ ติดตรงนี้นิดนึง แต่ว่ามันไปสามสามสี่หนึ่งแต่ว่ามันจะติดสามสามสี่หนึ่งแล้วมันจะร่วงหรือเปล่า เพราะงั้นทุกคนต้อง จบ จบละพอ วันนี้วันศุกร์ด้วยนะคะ เนี่ย แอลให้ไว้ทองในวันนี้หน้าบายลุ้นขึ้นได้ไหม บอกเลยว่ายากหน่อย ตอนนี้หน้าบายต้องพึ่งข่าวอย่างเดียว ทองในการที่มันจะลงมีเยอะกว่า ถ้าราคายืนเหนือ สามสองเก้าแปด ได้ก็มีสิทธิ์ขึ้นไปนิดนึงช่วง สามสามหนึ่งศูนย์ สามสามหนึ่งแปด เห็นไหม แล้วมันขึ้นมาจริงไหม อ่ะ มันก็ขึ้นมาจริง แต่มันก็ร่วง แล้วก็ เอ่อ อ่านถึงไหนวะ ลืม <laughs> ถ้าทองหลุดลงมาต่ำกว่า สามสองเจ็ดแปด ใครติดบายและโอเวอร์เทรดควรพิจารณาทิ้ง เอ้ย คัดทิ้งได้แล้ว สามสองเจ็ดแปด อยู่ไหน นี่ แต่มันลงมาไม่ถึง เอ้ย แล้วก็ ถ้าทะลุขึ้นไปเหนือกว่า สามสามหนึ่งแปด ให้หยุดเข้า sell ก่อนนะ เออ เราควรหยุดเข้า sell มันเป็นข่าวพอดีด้วย ขา buy ให้รอย่อ buy ช่วงราคากรอบน้ำเงินล่าง ราคาใจร้อนเก็บสั้นกันหน้าไม้ด้วยในราคา สามสองเจ็ดแปด ไหน สามสองเจ็ดแปด อยู่ไหน มันลงมาไม่ถึงอะเนาะ แต่บางคนก็อาจจะเข้าเข้าเข้าไป ราคา sell ให้ sell กรอบน้ำเงิน สามสองเก้าแปด สามสามหนึ่งแปด เนี่ย มันก็ sell ได้ตรงเนี้ย ในอันเนี้ยมันคือแท่งข่าวไม่เกี่ยว อันนี้คือแท่งที่ L ให้ไว้ตอนบ่ายสามใช่ไหมเนี่ย มันก็แบบไปตามแนวทาง ที่จริงอ่ะมันเล่นตามกรอบได้ทุกคน มันมาแนวต้านเดี๋ยวมันก็ลง มันมาแนวรับเดี๋ยวมันก็เด้งขึ้น มันเป็นแบบนี้ตลอด เวลามันมาทดสอบ เวลามันมาเจอ แอลถึงบอกทุกคนตลอดว่า เอ้ย ใครไม่ได้เก่งเทคนิคหรือขนาดนั้นน่ะ ลองตีแนวรับแนวต้าน ตีเป็นกรอบแล้วเราเทรดตามกรอบ หลุดกรอบเราก็เปลี่ยนเป็นไปเทรดเป็นกรอบใหม่ อืม ผู้มาก่อนค่ะ <laughs> โอเค ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนหยุดเทรดได้แล้ว หรือใครจะเทรดจริงๆก็ระมัดระวังด้วย ทั้ง buy ทั้ง sell เลยนะ อืม ทั้งหน้า buy หน้า sell เลยนะ มันก็น่ากลัววันศุกร์ มันเป็นวันที่แบบตลาดชอบแบบปั่นป่วนนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวแอลส่งสติกเกอร์การบ้าน บางคนส่งซะมั่ง ลืมลืม อ่ะยัง เดี๋ยวแอลขอส่งสติกเกอร์การบ้านแป๊บนึงนะ ใครมือไวก็ได้หลายอยู่ <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็แค่นี้นะคะสำหรับการเทรดในวันนี้ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามาเทรดด้วยกันนะ วันนี้แอลก็พาคืนที่ เอส แอล ไปเนาะอาจจะได้คืนมากคืนน้อยก็แล้วแต่คนกดแล้วก็คนออกหลอดด้วยเนาะแต่แอลอะได้คืนมาอยู่ ได้คืนมาแบบคืนเลยอะนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะ อย่าลืมส่งการบ้านให้แอลด้วยล่ะ ส่งการบ้านให้แอลด้วยนะคะ แอลไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อ่า